สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่ชอบแนวทางหวยฮานอยนะครับ จะได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยฮานอย วี ไอ พี หาเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สรุปเลขสูตรชนกันเพื่อหาเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จับคู่สองตัวสามตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย วี ไอ พี เท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ก็รางวัลที่หนึ่งออก สี่หนึ่งเจ็ดแปด ครับ ชุดสามตัวบนคือหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ชุดสามตัวบนหนึ่งเจ็ดแปด ส่วนชุดสองตัวล่างก็คือ ห้าสี่ ครับ สองตัวล่างคือ ห้าสี่ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ หก เมษายนนะครับ มาดูสรุปเลขสูตรที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในงวดวันที่ หก นะครับ <coughs> ในงวดวันที่ หก ได้สรุปเลขเด่นนะครับ ตามสูตร ตามเลขเด่นเป็นชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยให้ห้าศูนย์สี่เก้า หลักร้อยไม่เดินนะครับ ออกหนึ่งนะครับ ส่วนหลักสิบ เจ็ดสองแปดสามเน้นเจ็ดกับสองครับ คือเข้าเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยแปดสองสามเจ็ดนะครับ คือเน้นเจ็ดกับสองนะครับเออก็ผลการจับคู่ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวก็มันปรากฏชุดสองตัวบนนะครับนะชุดสองตัวบนก็เข้า เจ็ดแปด นะครับ ตามสูตรนะครับ เข้าแปดตามสูตรในชุดสองตัวนะครับ ส่วนชุดเน้นไม่เดินตามสูตรนะครับ ชุดเน้นไม่เดินตามสูตรในชุดเด่นก็คือเด่นเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด สอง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 เจ็ดอ่ะไม่เดินตามสูตรนะครับ ส่วนชุดสองตัวล่างก็มีสี่ชุดครับ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เน้นหก สี่ แต่ผลการออกก็คือห้า สี่นะครับ ถือว่าหลุดนะครับ หลุดหลักสิบไปนะครับ หลักสิบหลุดไป นี่คือผลสรุปตัวเลขเด่นที่ ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูในหวยฮานอย VIP งวดประจำวันที่หกนะครับมาสรุป สูตร คำนวณสูตรหาเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย งวดประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เลขสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยการคิดการคำนวณก็มาดูสูตรหลักร้อยกันนะครับหลักร้อยหวย VIP ก็คือเลขหนึ่งครับออกหนึ่ง เจ็ด แปดครับสามตัวบนครับหนึ่ง เจ็ด แปดหลักร้อยคือเลขหนึ่งเมื่อได้เลขหนึ่งนำเลขหนึ่งตั้งนะครับได้เลขหนึ่งเอาเลขหนึ่งตั้ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งบวกด้วยหนึ่งครับเท่ากับบวกตัวเองครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามครับเลขทำสูตรคือเลขสองเลขสามครับ สูตรต่อไปครับเลขหนึ่งหลักร้อยตั้งครับหลักหนึ่งร้อยตั้งนำเลขสามไปบวกเลขคงที่ครับเลขสามครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ครับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดครับเลขสี่กับเลขเจ็ดเป็นเลขทำสูตรนะครับสูตรต่อไปครับ เลขหนึ่งหลักร้อยตั้งครับบวกด้วยเลขคงที่คือเลขเจ็ดนะครับนำเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าครับเลขทำสูตรคือเลขแปดเลขเลขห้านะครับ มาดูเลขสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับสูตรที่หนึ่ง เลขสองตั้งครับนี่เลขสอง นับถอยหลังหนึ่งก็คือสองบวกเพิ่มสองแต้มคือสาม สี่แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองเลขแทนคู่นะครับ หนึ่งคู่กับหก สองคู่เจ็ด สามคู่กับแปด สี่คู่กับเก้าครับเยสูตรที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับต่อไปสูตรต่อไปครับเลขสามมาตั้งครับเลขสามตั้งครับนับถอยหลังหนึ่งคือสองบวกเพิ่มสองแต้มคือสี่ ห้าแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่กันครับเจ็ดคู่สองคู่กับเจ็ด สามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์นะครับเอสูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือสูตรที่สองครับสูตรที่สามเลขสี่ตั้งครับเลขสี่มาจากผลการบวกครับสี่ตั้งนะครับนับถอยหลังหนึ่งแต้มคือสามครับบวกเพิ่มเป็นสองแต้มคือห้า หกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับสามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่กับหนึ่งครับเอสูตรที่สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับต่อ ต่อไปสูตรที่สี่ครับใช้เลขเจ็ดตั้งครับเลขเจ็ดมาจากผลการบวกครับเลขเจ็ดนะครับนับถอยหลังหนึ่งแต้มคือหกบวกเพิ่มสองแต้มคือเจ็ดเอ่อคือแปด เก้าครับแถวที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับหกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่นะครับจะได้สูตรที่สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้าครับใช้เลขแปดตั้งครับเลขแปดผลการบวกนะครับเลขแปดนะครับตั้งนับถอยหลังหนึ่งก็คือเจ็ดครับบวกเพิ่มเป็นสองแต้มคือเก้า ศูนย์ครับแถวที่หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แถวที่สองเลขแทนคู่กันครับเจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่กับห้านะครับจะได้สูตรที่ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่คือสูตรที่ห้าครับ ต่อไปสูตรที่หกนะครับใช้เลขห้าเป็นตัวตั้งนะครับเลขห้าตัวตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือสี่ครับบวกเพิ่มสองแต้มคือหก เจ็ดครับแถวที่หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับสี่คู่กับเก้า ห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสองครับนี่สูตรที่หก สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่ทั้งหมดหกสูตรนะครับเมื่อได้เลขหกสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกชนกันนะครับนับเลขทั้งหกสูตรชนกัน เลขที่ชนกันทั้งหกสูตรจะเป็นเลขเด่น ในเลขหลักร้อยหวยฮานอยนะครับมาดูคู่ที่หนึ่งครับหนึ่งกับหกครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรไม่ครบห้าไม่ถึงหกสูตรนะครับ เลขสองเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับ คู่เลขสองกับเจ็ดมีห้าสูตรครับเป็นตัวรองครับอ่าสองเจ็ดคู่ที่หนึ่งครับเป็นคู่รองครับชนห้าสูตรนะครับสูตรต่อไปเลขคู่ต่อไปครับสามแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรห้าสูตรครับคู่สามแปดห้าสูตรเป็นคู่รองนะครับเป็นคู่รองคือห้าสูตรเป็นคู่รอง คู่เด่นนะครับเป็นคู่รองคู่เด่นคือห้าสูตรครับสี่กับเก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรครับสี่กับเก้าหกสูตรสี่เก้านี่ชนหกสูตรเลยนะครับชนหกสูตรเป็นเลขคู่เด่นหลักร้อยคู่ที่หนึ่งครับ สามแปดสองเจ็ดเป็นคู่รองครับสรุปหลักร้อยจะมีอยู่หกตัวครับสี่เก้าสามแปด สองเจ็ดนะครับนี่คือหลักร้อยนะครับต่อไปสูตรหลักสิบครับวิธีหาตัวเลขเด่นหลักสิบนะครับหลักสิบ หวยฮานอยงวดล่าสุดคือเลขเจ็ดครับหลักสิบคือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาตั้งครับนำเจ็ดบวกก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกตัวเองนั่นเองครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เอาสี่ตัวหลังครับสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดครับหนึ่งกับสี่กับหนึ่งเป็นเลขทำสูตรนะครับสูตรต่อไปครับเลขเจ็ดหลักสิบตั้งครับนำเลขสามไปบวกครับเป็นเลขคงที่ครับสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับศูนย์บวกสามเท่ากับสามครับคือเลขทำสูตรก็คือเลขศูนย์และเลขสามครับสูตรต่อไปครับเลขเจ็ดตั้งครับแนะนำเลขคงที่คือเลขเจ็ดไปบวกครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดครับเลขทำสูตรคือสี่กับหนึ่งนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเลขสี่ตั้งนะครับเลขสี่ตัวตั้งนะครับนับลดหนึ่งแต้มคือสามบวกเพิ่มสองแต้มคือห้า หกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับสามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่กับหนึ่งครับจะได้สูตรที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับต่อไปสูตรที่สองครับเลขหนึ่งตั้งนะครับเลขหนึ่งมาจากตัวนี้ครับเลขหนึ่งนะครับ นับลดหนึ่งแต้มคือศูนย์บวกเพิ่มสองแต้มคือสอง สามแถวที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ด สามคู่กับแปดครับเยสูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับคือสูตรที่สองครับต่อไปสูตรที่สามครับเลขศูนย์เป็นตัวตั้งครับเลขศูนย์มาจากตัวนี้ครับเลขศูนย์ตั้งครับนับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกเพิ่มสองแต้มคือหนึ่ง สองครับแถวที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับ เก้าคู่สี่ ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ดนะครับเยสูตรที่สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือสูตรที่สามครับต่อไปสูตรที่สี่ครับเลขสามตั้งครับเลขสามมาจากตัวนี้ครับเลขสามตั้งครับนับลดหนึ่งแต้มคือสองครับบวกเพิ่มสองแต้มคือสี่ ห้าแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่กันครับเจ็ดคู่กับสอง สองคู่กับเจ็ด สามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่กับศูนย์ครับเยสูตรที่สี่ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับต่อไปสูตรที่ห้าครับเลขสี่เป็นตัวตั้งครับเลขสี่มาจากผลการบวกครับเลขสี่ตั้งครับ นับลดหนึ่งแต้มคือสามครับบวกเพิ่มเป็นสองแต้มคือห้า หกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แถวที่สองเลขแทนคู่นะครับสามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่กับหนึ่งครับเยสูตรที่ห้า สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับต่อไปสูตรที่หกหลักสิบครับ ใช้เลขหนึ่งตั้งครับเลขหนึ่งมาจากผลการบวกนะครับเลขหนึ่งตั้งครับนับลดหนึ่งแต้มคือศูนย์บวกเพิ่มไปสองแต้มคือสอง สามครับแถวที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่กับหก สองคู่เจ็ด สามคู่กับแปดครับในสูตรที่หกก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเมื่อได้เลขหกสูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกนับเลขทั้งหกสูตรชนกันนะครับเลขที่ชนกันหกสูตรจะเป็นเลขเด่นในเลขหลักสิบหวยฮานอยนะครับมาดูคู่สาม แปดนะครับคู่แรกครับสาม แปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับคู่สาม แปด หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรครับ มีห้าสูตรนะครับคู่สี่ เก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสี่สูตรนะครับคู่สี่กับเก้าชนสี่สูตรนะครับ อ่าเนี่ยดูสี่สูตรนะครับคู่สี่ เก้า สี่สูตรครับ คู่ห้ากับศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรนะครับ คู่ สี่กับ คู่ ห้ากับศูนย์หกสูตรนะครับหกสูตรเป็นคู่ที่ หนึ่งนะครับหกสูตรนะครับคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปครับหกกับหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับห้าสูตรเป็นคู่ห้าสูตรนะครับส่วนคู่สี่กับเก้าผมก็จะตัดเลขคู่แถวหลังนี้ออกนะครับตัดเลขแถวหลังนี้ออก เพื่อที่จะหาเลขคู่เด่นในตำแหน่งในวงกรอบนะครับ แถวหลังทุกทุกสูตรนะครับทุกสูตรก็จะนับเลขชนกันนะครับทุกสูตรนับเลขชนกัน คู่สี่กับเก้า หนึ่งสูตรนะครับสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับคู่ สี่กับเก้ามีสี่สูตรนะครับคู่สามกับแปดครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรนะสามสูตรนะครับคู่สามกับแปดจึงไม่เป็นเลขเด่นนะครับในตำแหน่งเลขหลักสิบนะครับหลักสิบผมสรุปที่จะชนหกสูตรก็จะมีห้ากับศูนย์ครับ สี่กับเก้า หกกับหนึ่งเป็นตัวรองครับสี่ เก้า หกกับหนึ่งเป็นตัวรองนี่คือเลขเด่นหลักสิบนะครับหวยฮานอยนะครับมาดูสูตรหลักหน่วยกันต่อเลยนะครับสูตรหลักหน่วยนะครับ เลขหลักหน่วย หลักหน่วยหวยฮานอยหวยหวยฮานอยนะครับก็คือเลข หลักหน่วยผลการออกคือหนึ่ง เจ็ด แปดหลักหน่วยคือเลขแปดครับนำเลขแปดไปตั้งนะครับนำเลขแปดตัวนี้เป็นเป็นตัวตั้งนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขแปดตั้ง ได้เลขแปดนะครับเลขแปดตั้งนำแปดบวกแปดก่อนนะครับแบกแปดบวกตัวเองครับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกอ่าสิบหกนะครับหกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ครับเอาหกกับสี่เป็นเลขทำสูตรนะครับ สูตรต่อไปครับเลขแปดตั้งเอาเลขสามเลขคงที่ไปบวกครับแปดบวกสาม สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ดครับและหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ครับเลขทำสูตรคือเลขหนึ่งและเลขสี่นะครับสูตรต่อไปครับเลขแปดเป็นหลักหน่วยตั้งครับนำเลขเจ็ดเลขคงที่ไปบวกครับเจ็ดบวกแปดเท่ากับ สิบห้าครับเอาห้าตัวหลังนะครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองครับเลขทำสูตรคือเลขห้าเลขสองนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับเลขหกเป็นตัวตั้งก่อนนะครับเลขหกตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือห้าบวกเพิ่มสองแต้มคือเจ็ด แปดครับแถวที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดแถวที่สองเลขแทนคู่ครับห้าคู่กับศูนย์ หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสามครับสูตรที่หนึ่งจะได้ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับสูตรต่อไปครับเลขสี่ตั้งครับเลขสี่มาจากผลบวกนะครับเลขสี่ตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือสามบวกเพิ่มสองแต้มคือห้า หกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่ครับสามคู่กับแปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่กับหนึ่งนะครับเยสูตรที่สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับต่อไปสูตรที่สามครับเลขหนึ่งมาตัวตั้งครับเลขหนึ่งตั้งนะครับรับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งบวกเพิ่มสองแต้มคือสอง สามครับแถวที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแถวที่สองเลขแทนคู่ครับศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่กับหก สองคู่กับเจ็ด สามคู่กับแปดครับเยสูตรที่สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนี่คือสูตรที่สามครับต่อไปสูตรที่สี่ครับเลขสี่ตั้งนะครับเลขสี่ผลการบวกตัวนี้ครับเลขสี่ตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือสามบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือห้า หกครับแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่ครับสามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่งครับจะได้สูตรที่สี่ สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้าครับใช้เลขห้าตั้งครับเลขห้าผลการบวกนะครับเลขห้าตัวนี้ครับเลขห้าตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือสี่ครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือหก เจ็ดครับแถวที่หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับสี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่กับสองครับจะได้สูตรที่ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับต่อไปสูตรที่หกครับเลขสองตั้งนะครับเลขสองมาจากผลการบวกนะครับเลขสองนะครับ เลขสองตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งบวกเพิ่มสองแต้มคือสาม สี่ครับแถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองเลขแทนคู่กันครับ หนึ่งคู่กับหก สองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่กับเก้านะครับนี่สูตรที่หก สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับเมื่อได้เลขครบทั้งหกสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกนับเลขชนกันหกสูตรนะครับเลขที่ชนกันหกสูตรจะเป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักหน่วยเลขหวยฮานอยนะครับมาดูคู่ห้าศูนย์ก่อนนะครับชนกี่สูตรครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรห้าสูตรนะครับเป็นคู่เด่นคู่หนึ่งนะครับห้าสูตรนะครับอ่าหนึ่งกับหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรนะครับ เลขคู่หนึ่ง หกนี่เป็นเลขเด่นคู่ที่หนึ่งครับชนหกสูตรนะครับคู่กับหนึ่งกับหกครับคู่ที่หนึ่งชนหกสูตรนะครับต่อไปเจ็ดกับสองครับหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรสี่สูตรมีสี่สูตรนะครับสามกับแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สี่สูตรห้าสูตรนะครับ สามกับแปดชนห้าสูตรเป็นคู่เด่นรองคู่ที่สองครับอ่า แล้วก็เลขคู่กับเก้า สี่ เก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรไม่เด่นนะครับเด่นชนหกสูตรก็มีหนึ่งกับหกครับคู่สาม แปดและห้า ศูนย์เป็นชนห้าสูตรเป็นคู่รองนะครับนี่คือเลขหลักหน่วยนะครับมาสรุปเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยนะครับหลักร้อยเลขเด่นคือสี่ เก้า สาม แปด สอง เจ็ดนะครับสี่ เก้า สาม แปด สอง เจ็ดครับมาจากสูตรนะครับสี่ เก้า สาม แปด สอง เจ็ดครับหลักสิบ ห้า ศูนย์ สี่ เก้า หก หนึ่งครับห้า ศูนย์ สี่ เก้า หก หนึ่งนะครับหลักสิบก็คือ ห้าศูนย์ สี่เก้า หกหนึ่ง ครับหลักหน่วย หนึ่งหกสามแปดห้าศูนย์ครับหนึ่งหกสามแปดห้าศูนย์ หนึ่งหกสามแปดห้าศูนย์นะครับมาดูดึงเลขที่ผมดึงเด่นไว้นะครับหลักร้อยผมดึงเด่นมาสี่ตัวครับสี่ตัวคือเก้า สี่ เก้า สอง เจ็ดครับมีสี่มีเก้ามีสองมีเจ็ดครับสี่ตัวครับหลักสิบดึงเด่นมาสี่ตัวเช่นเดียวครับสี่ เก้า หก หนึ่งครับสี่ เก้า หก หนึ่งนะครับเป็นดึงเด่นนะครับหลักหน่วยดึงเด่นมา สี่ตัวด้วยกันครับสาม แปด ห้า ศูนย์ครับสาม แปด ห้า ศูนย์มาดูการจับคู่ชุดสองตัวก่อนนะครับชุดสองตัวบนครับ นำหลักสี่นำหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยนะครับสี่วางหลักสิบก่อนนะครับจะได้สี่ สามนะครับ สี่ สาม สี่ แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ครับเลขเก้าวางหลักสิบครับเก้า สาม เก้า แปด เก้า ห้า เก้า ศูนย์นะครับเลขหกวางหลักสิบครับหก สาม หก แปด หก ห้า หก ศูนย์นะครับเลขหนึ่งวางหลักสิบครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับทั้งหมด หลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัว บวกจับคู่กันจะได้สิบหกชุดนะครับสิบหกชุดเป็นชุดหวยฮานอยชุดสองตัวบนนะครับจะเดินตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ก็มารอสรุปลุ้นกันนะครับ ในงวดวันที่เจ็ดเมษายนนะครับนี่คือเลขชุดสองตัวหวยฮานอยนะครับมาดูชุดเด่นสองตัวนะครับชุดเด่นสองตัว ชุดสองตัวนะครับผมดึงเด่นมานะครับผมดึงเด่น ผมดึงเลข ชุดเด่นผมก็นำเลขเก้ากับเลขหกวางหลักสิบนะครับ วางเลขหลักสิบส่วนหลักหน่วยก็มีสามมีแปดมีห้าครับมีสามมีแปดมีห้าน่าจะเป็นหลักหน่วยเด่นนะครับ ถ้าเก้ามาก็จะได้เก้า สาม เก้า แปด เก้า ห้าถ้าหกมาจะได้หก สาม หก แปด หก ห้านะครับ นี่คือชุดเด่นชุดสองตัวตรงนะครับชุดสองตัวตรงเก้า สาม เก้า แปด เก้า ห้า หก สาม หก แปด หก ห้านะครับส่วนชุดสามตัวตรงนะครับชุดสามตัวตรงผม ในเลขหลักร้อยผมดึงมาตัวเดียวครับคือเน้นตัวเดียวคือเลขเก้าครับความน่าจะเป็นครับเลขเก้าน่าจะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับเลขเก้าตัวนี้ครับน่าจะเป็นเลขเด่นหลักร้อยมาดู การจับคู่นะครับผมนำเลขเก้าตัวเดียวมาจับคู่กับเลขหกชุดนะครับจะได้เก้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า แปด เก้า เก้า ห้า เก้า หก สาม เก้า หก แปด เก้า หก ห้านะครับทั้งหมดมีหกชุดนะครับชุดสามตัวตรงครับส่วนชุดเด่นดึงมาสองชุดครับความน่าจะเป็นนะครับชุดเด่นผมเน้นเก้า เก้า ห้า เก้า หก ห้าครับเก้า เก้า ห้า เก้า หก ห้าเป็นชุด เด่นสามตัวบนนะครับชุดเดียวครับชุดเดียวเน้นเลยครับเน้นชุดเดียวคือเก้า หก ห้าและหก ห้านะครับเก้า หก ห้าและหก ห้าจะเป็นชุดเด่นตามสูตรเลขชุดสามตัวสองตัวตรงหรือไม่ในหวยฮานอย VIP งวดวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็มารอลุ้นกันนะครับส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างนะครับ ผมดึงมาสี่ชุดนะครับคือสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดเน้นชุดเดียวครับเก้า เจ็ดชุดเดียวครับเก้า เจ็ดชุดเดียวจะเดินตามสูตรหรือไม่นะครับก็มารอสรุปลุ้นกันนะครับสำหรับท่าน สมาชิกที่ชอบแนวทางหวยฮานอย VIP ครับผมก็รวบรวมข้อมูลมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับการคิดค้นหาตัวเลขก็เป็นการส่วนหนึ่งแนวทางการคิดการคำนวณก็นำตัวเลข เพื่อที่จะหาตัวเลขเด่นมาลงมีข้อมูลให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามและชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยฮานอย VIP ที่ผมได้ คิดหาข้อมูลลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามและชมก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามและชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ